มา อันนี้เราจะไม่รอนะคะ เพราะว่าเราไปดูเหล็กก่อนเนาะนะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรา เพราะว่าเพื่อนบ่ว่างไหมนะคะ ไปใส่นะไปใส่นะไปใส่นะ กับรถมันรถสิบล้อเลยนะคะ ดึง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  อ่า เราจะไปดูเหล็กที่ร้านก่อนนะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าร้านมีการส่งนะคะแบบว่าคิดค่าน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ
เอาถือเบิ้งดู
ไป ตอนนี้เวลานี้น้องตามไปโรงเรียนนะเราต้องรีบนะคะทำหลายๆอย่างนะให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อ่า ว่าน้อยมีตัวจริงตัวจริง ติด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 
พูดอยู่เนาะ
อ่า อ่า ยังนะ
ตามมึงแล้ว
อ่า ไปเลยไปเลย นี่ใครอ่ะ พี ดี เอ นี่เหรอ อ้าว เอามาถึงร้าน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เอฟ ซี ว้าว น้องรีบโลหะอลูมิเนียม เอาไปดูไป
สวัสดีครับมาแล้วเนาะนะครับ ไปคือไว้ซะแสดงว่าเพิ่นน้ำหลังมาเด้เนาะ สิบ่ได้เอาลงไว้นี่บ่เหรอเพราะว่าสิฝังไว้นี่แหม ของก็มาส่ง เอาไว้นี่ก็ได้มั้งครับผม ของก็มาส่งพัสดุก็มาส่งนะครับผมเหล็กก็มาส่ง เอาไว้นี่ก็ได้ครับ ของก็มาเนาะนะครับผมสองเหตุการณ์มาในเวลาเดียวกันนะครับผมเอา
ไปกินส้มตำก่อนเดี๋ยวเหล็ก
อ่ะ
ถ่ายเหล็กลงแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ขึ้นบนบ้าน
อ่ะเพิ่นเปิดเพลง <laughs> เอาอันสีกับพี่เนื้อด้วยสะ อ๋อ อ่า นะครับผมแล้วก็มีแป้ง ทาสีเหล็กเนาะนะครับทินเนอร์ สีนะครับผม เอาลงแอบแอบไว้นี่ก็ได้ต้นเนาะ ครับ เอาแอบแอบไว้ก็ได้ครับผม อันห้านลูกสาวมานั่น มันสิมานั่นอยู่มาปั่นจักรยาน อ่านะครับผมเหล็กเสาไฟนะครับผมสองเส้นนะครับผม เอฟ ซี อันนี้เราจะมาทำเป็นเสาไฟนะครับ เสาไฟด้านหน้าเนาะนะครับผมที่ดีเดเคยพูดไว้นะครับผม เอฟ ซี อันนี้แหละเราจะใช้นี่แหละนะครับผมเป็นเสาไฟเพราะว่าไปดูเสากลมแล้วมันไม่ได้นะครับผมมันไม่ได้เหลี่ยมมันเนาะ นะครับ ใบเซ็ตเอา ครับ ครับ อ่าครับผม เอาโอเคเนาะนะครับผมนี้เลยนะครับผม ก็จ่ายครบหมดแล้วนะครับผมทุกบาท นะครับ อ่ะนะครับผมอันนี้เป็นร้านโลหะนะครับผมโลหะที่บ้านม่วงนะครับบ้านม่วงโลหะนะครับผม ก็ไปส่งทันใจครับผมไปแป๊บเดียวนะครับผมตามหลังมาเลยเนาะนะครับสนใจก็สั่งได้นะครับผม เอฟ ซี นะครับ อ่าที่เราไม่ใช้เสาปูนนะครับผมเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่เนาะ <laughs> พื้นที่เรามันจำกัด นะครับผม เอฟ ซี เราใช้เสาเหล็กนี่แหละนะครับผม เพราะว่าเสาปูนมันก็ต้องอ่า ความยาวขนาดนี้นะครับผมมันหน้ามันก็น่าจะกว้างนะครับผม เราก็เลยใช้เสาเหล็กนะครับผมเพื่อเป็นทำเป็นเสานะครับผมอันก่อนนะครับมันจะเป็นเสากลมนะครับเนี่ยเสากลมแบบเนี้ย นะครับแต่ว่า เนี่ย นะครับ ปื๊ดนะครับผม เดี๋ยวด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเสาเหล็กแต่ว่าดีเดจะทาสีก่อนนะครับผม เอฟ ซี สีกันสนิมนะครับเพื่อไม่ให้มันลอกมันร่อนเนาะนะครับไม่ให้มันเป็นสนิม นะครับก่อนที่เราจะฝังลงพื้นนะครับเราจะใช้ ในการขุดหลุมแล้วก็ฝังไปเลยนะครับผม เอฟ ซี เราไม่ได้โบกปูนเนาะนะครับเพราะว่า ดินนะครับผมที่นี่พอมันถึงเวลาแล้วมันแน่นมากนะครับผมเหมือนกับเทปูนนั่นแหละนะครับผม เอฟ ซี อันเดียวกันนะครับ <laughs> ไม่ต้องโบกเนาะ นะครับ อ่ามันจะแน่นมากนะครับผมแล้วก็ขุดให้มันลึกประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ขุดให้ลึกประมาณหนึ่งเมตร มันก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณห้าเมตรนะครับผม เอฟ ซี นะครับสำหรับอ่าที่เราจะติดตั้งเสาเนาะ นะครับส่วนด้านในเดี๋ยวเราใช้เสาไม้ไม้เสาไม้เขาว่าเสาไม้นะครับผมเพราะว่าแพงมากนะครับผม อันนี้ อ่า เส้นละ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เสานี้เจ็ดร้อยกว่าบาท ก็ ถ้าพูดถึงดีดีดีก็ว่าแพงอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ได้พื้นที่เหลือพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยเนาะนะครับผมนู่นนี่นั่นแต่ว่าหน้ามันแคบนะครับผมพอดีพอดีกับไฟเรานั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวดีเดจะเอาไปออกเข้าไปเอาไฟ มาให้ดูแล้วก็มีของนะครับผม มีพัสดุมาส่งนะครับผมเวลาเดียวกันเลยมาพร้อมกันนะครับผมก็เลยได้คลิปเดียวเนาะนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นโต๊ะพับนะครับผม เอฟ ซี นะครับน่าจะเป็นโต๊ะพับเรือถังนะครับผมที่จะมาตามมาอีกน่าจะถึงวันนี้หรือเปล่านะครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เนาะ นะครับก็ขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับที่ชมคลิปให้ช่องมุกตาพาเพลินนะจ๊ะ แจก็ไม่ได้ว่าเนาะนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับดีเดย์น่าจะได้ทาสีแน่เลยตอนนี้ เดี๋ยวทานข้าวก่อนเนาะนะครับผมแล้วดีเดย์จะมาทาสีเหล็กไว้นะครับผม เดี๋ยวหาอะไรมาลองนะครับผมน่าจะเอาก้อนอิฐบล็อกมาตั้งแล้วก็ลองทาสีนะครับผมทาสีก่อนอันนี้ทาสีเหล็กไว้ นะครับผมแล้วก็ตอนเย็นน่าจะได้ขุดหลุมอีกนะครับผมขอบคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปให้ช่องมุกตาพาเพลินนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ